ชิ้นส่วนของธารน้ำแข็งที่ตกลงสู่พื้นน้ำเบื้องล่าง เป็นภาพที่ดึงดูดความสนใจของผู้มาเยือน และเป็นส่วนหนึ่งของแผนการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ในแต่ละวันรถบัสจะนำนักท่องเที่ยวมาชมความยิ่งใหญ่ของธารน้ำแข็งรัสเซล ในหมู่บ้านแคนเกอร์ลุซัวกของกรีนแลนด์ ซึ่งที่นี่ได้รับการขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเมื่อปี 2018 การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น โดยเฉพาะขั้วโลกเหนือที่อุณหภูมิสูงขึ้นเร็วกว่าส่วนอื่นๆของโลกถึง 3 เท่า ทำให้มีการประเมินว่าธารน้ำแข็งจะละลายเร็วขึ้น และในอนาคตอาจจะไม่มีให้เห็นอีกต่อไป และนี่คือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของกรีนแลนด์กลับมาคึกคัก ในช่วงปี 2015 ถึง 2019 ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่มาเยือนกรีนแลนด์เพิ่มขึ้นจาก 77,000 คน เพิ่มเป็น 105,000 คน และว่างเว้นไปนาน 2 ปีเนื่องจากการระบาดของโควิด-19 โดยตอนนี้จำนวนนักท่องเที่ยวกลับมาใกล้เคียงกับช่วงก่อนที่จะเกิดการระบาด ส่งผลให้สนามบินแคนเกอร์ลุซัวกซึ่งเป็นสนามบินหลักของกรีนแลนด์มีการสัญจรหนาแน่นขึ้น
I think the climate change is also some of the factors that we get more tourists here, because we experiencing it <laughs> so close. We can see the ice cap going backwards.
ส่วนโรงแรมและร้านอาหารกิจการก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานักท่องเที่ยวหายไปประมาณ70%ทำให้ผู้ประกอบการประมาณ 1 ใน 4 จำเป็นต้องปลดพนักงาน แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้น
It's very easy for us to see that it's so much busier, much busier than 2019 because we are almost full every day. So it's difficult to put a number on it, but we are really, really busy, and we can see because we are full, our restaurants are full, our cafeteria is full. People haven't been able to travel for the last 2 years, and it's kind of like a bottleneck or something like that. So it's like now we just want to travel, and everybody just want to go to Greenland, it seems like. <laughs> I think that's one of the reasons, definitely, and it's probably one of the big reasons that is people just want to get out.
ในปีหน้ากรีนแลนด์จะมีสนามบินใหม่เพิ่มขึ้นอีก 3 แห่ง เพื่อรองรับนักเดินทางที่ต้องการสัมผัสกับประสบการณ์ ซึ่งถือเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ที่จะได้เห็นธารน้ำแข็งด้วยตาของตัวเอง ก่อนที่จะเหลือเพียงตำนาน